วันนี้เราจะมารีวิว แปรงสีฟันนะครับ แปรงสีฟัน ยี่ห้อนี่ยี่ห้อนี้เลย curaprox นะ เราไปซื้อที่ไหนนี่ เราไปซื้อนี่ shop ออนไลน์ได้ แต่อันนี้ไปซื้อที่ร้านเขานะ Dracula นะครับ Dracula นะ Clearlate Oral Care Shop นะครับ อันนี้เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ เราดูให้เครดิตเขานิดนึงนะ เว็บไซต์ตามนี้ Facebook Instagram Line นะครับ ตามนี้เลยนะ ดีมากๆ ยังไม่ต้องดูเลยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ มันจะมีเซตที่เป็นแพ็คแบบ Travel Kit ด้วยนะ เล็กๆนะ เป็น แปรงสีฟันเนี่ยเอามาต่อกันนะ เอามาต่อกันนะครับ นี่ดูเนื้อหัวแปรง เวลา แปรงฟันนะครับ ผมจะพูดอยู่เลยเวลาสีฟันนะสีฟันเป็นคนโบราณใช่ไหม เมียบอก <laughs> เวลาแปรงฟันนะบอกว่า นี่ไม่ใช่เขาบอกอะใช้เองพังไปละอันหนึ่งนะขนนี่นุ่มมากๆนะครับขนนุ่มมากๆแล้วแปรงเนี่ยถือว่าจับได้ถนัดมือนะครับจับได้ถนัดมือนะ อันนี้นะครับ รุ่นไหนเวลาเราไปที่ร้านนะเราจะเห็นเขาจะเป็น A1 A2 A3 A4 F1 F2 อะไรอ่ะโอ้ยมันจะมีสีให้เราเลือกเยอะมากๆว่าจะเอาแปรงสีอะไรนะครับและจะเอาขนตรงนี้สีอะไรนะครับเราสามารถเลือกได้นะ ส่วนอันนี้ดีมากอันนี้มี2แบบนะ อันนี้ดีมากๆชอบมากๆนะครับ มี2แบบก็คือ แบบแรกเนี่ยนะครับเป็นแบบแท่งแล้วก็มีแบบกลมๆผมใช้พังไปอันละนะเปลี่ยนหัวได้นะครับมันสามารถแยงเข้าไปตามร่องฟันนะ โอ้โห แทบจะไม่ต้องไปขูดหินปูนกันเลยทีเดียวนะครับมันเข้าไปทะลุทะลวงมากๆนะแล้วเขาก็มีให้4หัว แต่หัวเล็กๆเนี่ยถ้าเราไปซื้อที่เอมบ s ซีเนี่ยเซ็นทรัลเอมบ s ซีจะอยู่ชั้น4มั้งชั้นเดียวกับ True Shop อะนะครับน่าจะอยู่ชั้น4นะครับ ก็หัวนี้เขาไม่มีขายหัวนี้ต้องซื้อออนไลน์นะครับแต่ถ้าเราไปที่ร้านเราจะได้เลือกอาจจะเอาด้ามสีอะไรนะครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่ นะ ยาสีฟันนะถ้าใคร ที่ยังไม่เคยใช้ผมแนะนำนี่เลย นะครับสีฟ้าสีฟ้าสำคัญ สีฟ้ารสชาติจะดี ลองลงมาเป็นสีเขียวนะเอางี้ดีกว่าซื้อสีฟ้าลองแล้วจะติดใจนะครับอันนี้ก็ให้แถมมาเพราะมันมี3สีไง มันมีฟ้าเขียว แล้วก็ส้มส้มเราไม่ซื้อเพราะว่าส้มจะจืดๆนะส้มมันจะจืดๆเราเลยไม่ซื้อนะครับก็เขาก็ให้แถมมาลองดูนะครับจริงๆเราใช้ของเขามานานแล้วนะครับก็ใช้ดีนะใช้ดีแล้วก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยล่ะนะครับ ถ้าใครไม่เคยใช้ต้องลองต้องลองบอกเลยว่าต้องลองนะครับ ส่วนอันนี้มันจะเป็นสเปรย์นะครับ เป็น Clean Moisture นะเป็นสเปรย์นะครับ oralpeace นะครับไอยาสีฟันเนี่ยมันจะชื่อ oralpeace นะครับ oralpeace แต่ถ้าเป็นแปรงเนี่ยมันจะชื่อนะครับ curaprox นะครับ แปรงจะชื่อ curaprox ร้านชื่อนะร้านชื่อ Dracula นะครับ Dracula นะใครไม่เคยใช้ไม่ต้องรู้ราคารู้เดี๋ยวไม่ไปซื้อ <laughs> นะครับ ใครไม่เคยใช้ผมแนะนำเลยนะ ว่าไปหามาลองนะครับ ไปหามาลองซื้อออนไลน์กันนะ ตั้งแต่แปรงฟันวันแรกจะติดใจนะครับ ติดใจตั้งแต่วันแรกเลย ยิ่งไอตัวแยงร่องฟันเนี่ยแยงได้ทุกซี่นะครับ แยงได้ทุกซี่คุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีบอกเลยนะ ไปหาซื้อมาลองใช้นะครับ จริงๆยาเนี่ยนะยาสีฟันก็มีหลอดเล็กนะครับ เราสามารถซื้อเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ หลอดใหญ่กว่านี้ก็ได้ไอ้แบบที่มันเป็นยาวๆเลยมันจะเป็นแบบฟองเยอะนะครับ ก็ผมไม่ชอบผมชอบแบบนี้นะครับ เราก็ลองถามที่ร้านเขาได้นะครั้งแรกที่ซื้อผมแนะนำไปเซ็นทรัลเอมบ s ซีนะครับ ไปลองก่อน แล้วก็ครั้งต่อไปเราสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ ก็อยากให้ไปลองนะ คนที่ชอบการรักษาฟันนะครับสำคัญมาก